มาสัมผัสพลังแห่งศรัทธาด้วยตนเอง
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุท
หลังจากท่านได้กราบขอพรต่อองค์หลวงพ่อพระเจ้าทันใจแล้ว อย่าพลาดโอกาสแห่งสิริมงคล
ธัสสะ นะโมตัสสะ
ขอเชิญร่วมบูชาเหรียญหลวงพ่อพระเจ้าทันใจ
ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา
วัตถุมงคลที่ทางวัดพระธาตุดอยคำ
สัมพุทธัสสะ
จัดสร้างขึ้น
นะโมตัสสะ
เพื่อเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจ
ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา
เสริมพลังศรัทธา และเป็นสิ่งเตือนใจให้ระลึกถึงความดีงาม
สัมพุทธัสสะ อิติปิโส
ท่านสามารถพกเหรียญติดตัว
ภะคะวา ยม
หรือแขวนไว้กับตนเอง
ราชาโนท้าวเวสสุวรรณโน
และตั้งจิตอธิษฐานกับเหรียญได้ทุกวัน
มรณังสุขัง
เช่น วันนี้
อะหังสุคะโต
ข้าพเจ้าค้าขายทำธุรกิจ
นะโมพุทธายะ
ขอให้สำเร็จตามที่ตั้งใจไว้
ท้าวเวสสุวรรณโน
อธิษฐานด้วยความตั้งใจทุกวัน
จาตุมหาราชิกา
เสริมพลังใจให้มั่นคง
ยักขะ
นอกจากนี้
พันตา
ยังมีองค์ท้าวเวสสุวรรณ
พันภูริโต
ถือเป็นวัตถุมงคล
เวสสะพุสสะ
ทรงคุณค่า
พุท
เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการเสริมบารมี
โธ อะระหัง พุทโธ
คุ้มครองป้องกันภัยและเรียกทรัพย์รับโชค
ท้าวเวสสุวรรณโน นะโมพุท
ท่านสามารถเริ่มบูชา
ธายะ
ได้ที่ตู้วัตถุมงคล
พุทธังอะระหังพุทโธ
บริเวณภายในวัดพระธาตุดอยคำได้เลยครับ
ท้าวเวสสุวรรณโน นะโมพุทธายะ
ขอเชิญทุกท่านร่วมทำบุญ ปิดทองคำเปลวองค์ท้าวเวสสุวรรณ
ข้าพเจ้าขอตั้งจิตอธิษฐาน
บริเวณหน้าวัดพระธาตุดอยคำเพื่อเป็นสิริมงคล
เบื้องหน้า องค์พ่อท้าวเวสสุวรรณ
เสริมวาสนา และความเจริญในชีวิต
ขอบารมีแห่งองค์พ่อท้าวเวสสุวรรณ
เชื่อกันว่าการร่วมทำบุญกับองค์ท้าวเวสสุวรรณ
ได้เมตตาสงเคราะห์ข้าพเจ้า
จะนำพาความสำเร็จโชคลาภและความร่มเย็นมาสู่ชีวิต
และผู้ที่มาร่วมบุญกับข้าพเจ้า
ส่งเสริมผิวพรรณ
ขอให้ข้าพเจ้าทั้งหลายจงประสบความสุขความเจริญ
ออร่าความเมตตา และความรุ่งเรือง สามารถร่วมเป็นเจ้าภาพกองบุญ
ขอข้าพเจ้าทั้งหลาย
กองละห้าร้อยบาท
จงมีส่วนในการทนุบำรุงพระพุทธศาสนา
หากร่วมทำบุญสองกองขึ้นไป จะได้รับผ้ายันหนึ่งผืนเป็นที่ระลึก
ชาตินี้และชาติ
หรือสามารถทำบุญตามกำลังศรัทธาก็ได้เช่นกัน
ต่อๆไป เกิดชาติใดขออยู่ภายใต้
นอกจากนี้ยังสามารถร่วมทำบุญ
ร่มโพธิ์แห่ง
ผีผ้าประจำวันเกิด โดยเขียนชื่อ
คุณพระรัตนตรัย
นามสกุล
มีพระพุทธเจ้า
และวันเดือนปีเกิด
พระธรรม
ลงไปในผีผ้าประจำวัน
พระอริยสงฆ์เจ้า
ผืนละ ห้าสิบบาท
มีครูบาอาจารย์
เพื่อนำไปแขวนไว้
ได้เป็นมนุษย์สมบัติ
ด้านหลังองค์ท้าวเวสสุวรรณ
ทุกภพทุกชาติ
อานิสงส์จากการทำบุญนี้
ตราบเท้าเข้าสู่พระนิพพานเทอญ
จะช่วยส่งเสริมปัญญา เสริมบารมี
ด้วยสัตยาธิฐานนี้
ส่งผลดี ทั้งในชาตินี้และชาติหน้า
ขอจงสำเร็จ เป็นอิทธิฤทธิ
คลี่คลายอุปสรรค
พุทธนิมิตตัง
เสริมโชคลาภ และความเจริญก้าวหน้าในชีวิต
ขอเดชะเดชัง ขอเดชเดชะ
สามารถร่วมทำบุญ
จงมาเป็นที่พึ่งแก่มะอะอุนี้ด้วยเทอญ
ได้ที่ เจ้าหน้าที่ตามจุดต่างๆภายในวัดครับ
ด้วยสัตยาธิฐานนี้ขอจงสำเร็จเป็นอิทธิฤทธิพุทธนิมิตตัง
สวัสดีครับ พี่น้องผู้มีจิตศรัทธาทุกท่าน
ขอเดชะเดชัง
ขอต้อนรับทุกท่านที่ได้เดินทางมาสักการะขอพร
ขอเดชเดชะ จงมาเป็นที่พึ่ง
จากหลวงพ่อพระเจ้าทันใจ
แก่มะอะอุนี้ด้วยเทอญ
ณ วัดพระธาตุดอยคำแห่งนี้
ด้วยสัตยาธิฐานนี้ขอจงสำเร็จ
การขอพรนั้นทำได้ง่ายมาก
เป็นอิทธิฤทธิ
เมื่อมาครั้งแรก
พุทธนิมิตตัง
ไม่จำเป็นต้องมีดอกไม้
ขอเดชะเดชัง ขอเดชเดชะ
เพียงจุดธูปสามดอกเท่านั้นเอง
จงมาเป็นที่พึ่งแก่มะอะอุ
แล้วตั้งจิตอธิษฐานให้แน่วแน่
นี้ด้วยเทอญ
เอ่ยชื่อนามสกุลของท่าน พร้อมเล่าความตั้งใจให้หลวงพ่อท่านฟังอย่างชัดเจน หลังจากนั้นกล่าวคือ